ไหมคะอยากขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นไหมคะ
ครับก็ ต้อง
พูดก่อนนะ
ขอโทษครับ
เออแล้วเรา
ที่สิ่ง ที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะเราทำลงไปเพราะอะไรพี่
ก็เพราะ ความคิดส่วนตัว
อืมเครียดเหรอคะหรือยังไง อืมอยากฝากบอกอะไรถึงคุณพ่อคะตอนนี้
ก็ อยาก ขอโทษท่านครับมากๆครับและ ทุกท่านครับ
อยากให้เตือนใจอุทาหรณ์กับเรื่องนี้หน่อยค่ะ ความเครียดความสะสม
ก็ ยอมรับครับ ก็ หลังจากนี้ก็
กลับตัวกลับใจ
ครับ
ค่ะ
อยาก
พี่ได้ใช้สารเสพติดไหมคะขออนุญาตค่ะ ไม่ได้ใช้ โอเค
ตอนนั้นเรารู้สึกตัวไหมครับพี่ว่าเราทำอะไรลงไปบ้าง
รู้สึกตัว โอเคค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
แล้วก็ลงมาเพื่อจะมาเปลี่ยนชุดที่บ้านแล้วก็จะเอารถ PCX เนี่ยหลบหนีต่อแต่ว่าของเราเนี่ย คนในพื้นที่แล้วก็ท่านสารวัตรสืบ จังหวัดกับสืบเมืองเนี่ยก็ รวดเร็วครับก็เฝ้าอยู่ครับ
อืมเขาให้การรับสารภาพหรือยังไงไหมคะท่านคะ
น้องเนี่ยในสภาพน้องเมื่อเช้าเนี่ยในสภาพอิดโรยครับอิดโรยมันให้การอะไรไม่ได้แล้วก็ ยังมีอาการง่วงซึมครับก็เดี๋ยวต้องตรวจฉี่ตรวจอะไรครับตามขั้นตอนครับ
อืมค่ะเขาบอกเหตุผลไหมคะว่าที่เขาต้องทำพ่อเขาเนี่ยเพราะอะไร
เจ้าตัวเนี่ยที่สืบทราบมาเนี่ยก่อนหน้าเนี่ย ประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ย ทางค่ายมวยเดิมเนี่ยได้รวบรวมเงินเนี่ยให้ขึ้นไปกรุงเทพไปซ้อมมวย แต่เจ้าตัวก็หนีกลับมาไปสร้างเรื่องแล้วหนีกลับมานะครับ
อืม
พอมาที่บ้านปุ๊บก็พ่อกับแม่ก็พยายามจะให้กลับไปซ้อมมวยกลับไปทำมาหากินนะครับเอาง่ายๆกดดัน ก็ เหตุเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนก่อนเนี่ยก็ กลับมากับกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยตี 3ตี 4แล้วพ่อก็กับแม่ก็ดุด่าก็เลยทำให้เกิดความเครียดแล้วก็ลงมือครับ
อืมแต่เลือกที่จะลงมือกับพ่อ
จะลงมือทั้งสองคนแหละครับแม่หนีทันครับ
อ๋อ
แม่หนีทันครับ
อืมค่ะ
ครับส่วนรายละเอียดทางด้านคดีก็ว่ากันไปตามรายละเอียดเพราะว่าพยานหลักฐานที่เกิดเหตุก็ค่อนข้างจะครบถ้วนชัดเจนครับ
ข้อหาอะไรบ้างคะ
ก็ฆ่าผู้อื่นครับ
โดยเจตนา
ก็เดี๋ยวไปดูกันครับในรายละเอียด
โอเค ได้ค่ะขอบคุณ
ร้อยเวรว่าไง
ก็เดี๋ยวดูสอบสวนดูก่อน
โอเค
ครับ
ตัวเขาเองเนี่ยค่ะมี feedback ในตอนที่เราไปจับเนี่ยค่ะมี
เสียใจครับเนาะเสียใจแล้วก็สำนึกต่อบาปนะครับก็ น้องก็บอกว่าแล้วแต่อัลเลาะห์ จะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยครับ
อืมตัวเขาสำนึกอยู่นะคะ
ก็ผมก็ฝากเป็นอุทาหรณ์ผมเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ที่ว่าทำร้ายพ่อแม่ฆ่าแม่1ครั้งที่ระแงะมาฆ่าพ่อที่นี่ ก็อยากจะบอกว่า ยาเสพติดอะยาบ้ามันบ้าจริงนะครับ ข้างในเนี่ยมันมีสารหนูสารยาเบื่อสารอะไรที่แบบ มันทำให้คนบ้าครับ มันไม่ใช่ยาเสพติดแล้ว ครับ ก็ฝากเตือนเยาวชนนะครับ